อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ในวันนี้เข้ามาชมตรงกับวันอังคารนะคะ เพื่อนๆเป็นวันธรรมดาค่ะ คนก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยจะได้สัมผัสบรรยากาศที่โล่งๆสบายตาดีค่ะ ค่าเข้าชมค่ะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อท่านนะคะ ถ้าเราเช่าจักรยานก็จะอยู่ที่ สิบ บาทต่อท่านนะคะ รวมแล้ว สามสิบ บาทต่อท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ และในการเข้าชมนะคะมนจะใช้ยานพาหนะเป็นจักรยานนะคะเพื่อนๆ
อีกหนึ่งทางเลือกในการเข้าชมอุทยาน เพื่อนๆสามารถเลือกใช้บริการรถราง ซึ่งจอดอยู่ด้านในอุทยาน โดยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าตรงจุดจำหน่ายตั๋วได้เลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสัมผัสอย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะ แนะนำเป็นจักรยานเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปชมได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ
เรามาฟังประวัติเมืองศรีสัชนาลัยโดยคร่าวๆกันนะคะเพื่อนๆ
ศรีสัชนาลัยเป็นเมืองลูกหลวงที่สำคัญแห่งหนึ่งในช่วงต้นกรุงสุโขทัยค่ะ ที่มักจะปรากฏชื่อควบคู่ไปกับเมืองหลวงในจารึกว่าศรีสัชนาลัยสุโขทัย โดยปัจจัยหลักแห่งความรุ่งเรืองของเมืองศรีสัชนาลัยนั้น น่าจะมาจากอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องสังคโลกในสมัยสุโขทัยและอยุธยาค่ะ ที่พัฒนาจากการผลิตเพื่อใช้ในการชุมชน ไปสู่การผลิตเพื่อส่งออกไปขายยังชุมชนภายนอกค่ะอันนำมาซึ่งรายได้ให้แก่รัฐเป็นจำนวนมาก และจากความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจนี้เอง ที่ทำให้เมืองศรีสัชนาลัยได้รับการปกครองจากเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง ในสมัยสุโขทัย ก่อนที่จะถูกยึดครองโดยรัฐต่างๆที่เข้มแข็งกว่าในเวลาต่อมา เช่น ล้านนาที่เรียกเมืองนี้ว่าเชียงชื่น หรือกรุงศรีอยุธยาที่เรียกเมืองนี้ว่าสวรรคโลกค่ะ แต่หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องสังคโลกที่เมืองศรีสัชนาลัยก็ยุติลงค่ะ ส่งผลให้เมืองศรีสัชนาลัยถูกลดฐานะลงเป็นเพียงหัวเมืองชั้นโท จนกระทั่งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในปีพศสองพันสามร้อยสิบ เมืองศรีสัชนาลัยจึงถูกทิ้งร้างไป โดยผู้คนได้อพยพไปตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณบ้านวังไม้ขอน อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยในปัจจุบันค่ะ
ในอดีตดั้งเดิมนะคะ พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำยม และที่ลาดเชิงเขาพระศรีเขาใหญ่เขาสุวรรณคีรี และเขาพนมเพลิง เป็นที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน ดังได้พบหลักฐานของชุมชนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายค่ะ เมื่อครั้งที่ผู้คนในบริเวณนี้ยังมิได้นับถือพุทธศาสนา เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ เก้า มาจนถึงสมัยทวาราวดีในพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก และสมัยลพบุรีในพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด อย่างต่อเนื่อง มาจนถึงสมัยสุโขทัยในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ กรมศิลปากรตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของเมืองศรีสัชนาลัย ที่มีโบราณสถานและแหล่งโบราณคดีที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ และเป็นต้นแบบของศิลปกรรมไทยที่ส่งอิทธิพลให้กับศิลปะอยุธยา อันเป็นต้นแบบของศิลปะรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน กรมศิลปากรจึงเข้ามาดำเนินการอนุรักษ์ โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ ให้เมืองศรีสัชนาลัยเป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติ ต่อมาจึงได้ดำเนินการบูรณะและพัฒนาในรูปแบบของอุทยานประวัติศาสตร์ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ผู้สนใจทั่วไปค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอุทยานประวัติศาสตร์ ศรีสัชนาลัยอย่างเป็นทางการเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เมืองสุโขทัยและเมืองบริวาร คือศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชรทั้งสามเมืองนี้ได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาเป็นอย่างดีค่ะ โดยกรมศิลปากร ซึ่งบริหารจัดการในรูปแบบอุทยานประวัติศาสตร์ จนได้รับการยกย่องและขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
ในการเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยในวันนี้นะคะ มนก็ได้เข้าไปเยี่ยมชมวัดช้างล้อมนะคะ เรามาฟังประวัติของวัดช้างล้อมกันคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ วัดช้างล้อมตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองค่ะ เกือบกึ่งกลางตัวเมืองศรีสัชนาลัย บนที่ราบเชิงเขาด้านทิศใต้ของเขาพนมเพลิง โบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงลังกา มีกำแพงแก้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสล้อมรอบ ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ มีช้างปูนปั้นเต็มตัวประดับโดยรอบฐานทั้งสี่ด้าน รวม สามสิบเก้า เชือก ช้างที่ประดับตรงมุมจะมีขนาดใหญ่และมีลวดลายปูนปั้นประดับที่คอ ต้นขาและข้อเท้า ระหว่างรูปช้างจะมีเสาประทีปสลับอยู่ด้านหน้าช้างแต่ละเชือกจะมีพุ่มดอกบัวตูมปูนปั้นวางอยู่ด้วยค่ะ ด้านหน้าเจดีย์ประธานมีบันไดขึ้นสู่ลานประทักษิณ เหนือฐานประทักษิณมีซุ้มพระพุทธรูป ประทับนั่งปางมารวิชัย ยี่สิบ ซุ้ม ผนังซุ้มมีรูปประติมากรรมรูปต้นโพ อยู่เบื้องหลังพระพุทธรูป บริเวณองค์ระฆังขึ้นไปเป็นบัลลังก์ก้านฉัตร ซึ่งประดับด้วยรูปพระสาวกปูนปั้นลีลานูนต่ำค่ะ จำนวนถึง สิบเจ็ด องค์ด้วยกัน นักวิชาการบางท่านสันนิษฐานว่าวัดช้างล้อมน่าจะเป็นวัดเดียวกันกับที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่กล่าวไว้ว่า ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า พ่อขุนรามคำแหงให้ขุดเอาพระธาตุขึ้นมาทำบูชาและเฉลิมฉลอง หลังจากนั้นจึงฝังลงในกลางเมืองศรีสัชนาลัย แล้วก่อพระเจดีย์ทับลงไปค่ะ โบราณสถานภายในวัดที่ยังมีหลักฐานคือวิหารอยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธาน นอกนั้นเป็นวิหารขนาดเล็กๆจำนวนสองหลัง และเจดีย์รายอีกจำนวนสององค์ค่ะ ต่อมาวัดที่เข้าได้ไปเยี่ยมชมก็คือวัดเขาพนมเพลิงค่ะเพื่อนๆ ประวัติโดยย่อของวัดเขาพนมเพลิงค่ะ อยู่บนยอดเขาพนมเพลิงภายในกำแพงเมือง โบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงกลมก่อด้วยศิลาแลง ตั้งแต่ก้านฉัตรขึ้นไปพังทลายหมดนะคะ สำหรับมณฑปก่อด้วยศิลาแลง มีฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยกพื้นสูง หลังคาโค้งแหลม มีบันไดทางสู่มณฑป ชาวบ้านเรียกว่าศาลเจ้าแม่ละอองสำลีค่ะ เขาพนมเพลิงปรากฏในพงศาวดารเหนือตอนที่เกี่ยวกับการสร้างเมืองสวรรคโลก หรือศรีสัชนาลัยค่ะ โดยเลือกทำเลให้เขาพนมเพลิงอยู่กลางเมือง และสร้างวัดไว้บนเขาสำหรับทางขึ้นวัดขึ้นได้สองทางคือทางด้านหน้าวัด ทางแก่งหลวงและด้านข้างวัดค่ะ ซึ่งทำเป็นบันไดศิลาแลงระหว่างทางขึ้นทั้งสองด้านมีศาลาที่พักค่ะ วัดที่ได้เข้าเยี่ยมชมต่อมาก็คือ วัดเจดีย์เจ็ดแถวค่ะ ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดช้างล้อม โดยโบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานรูปดอกบัวตูม อยู่ด้านหลังพระวิหาร และมีเจดีย์รายรวมทั้งอาคารขนาดเล็กแบบต่างๆกัน จำนวน สามสิบสาม องค์ค่ะ มีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง นอกกำแพงมีโบสถ์และบ่อน้ำ เดิมมีคูน้ำล้อมรอบเจดีย์รายที่วัดเจดีย์เจ็ดแถว มีรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลศิลปะจากที่ต่างๆหลายแห่ง เช่น ลังกาและพุกามค่ะ ด้านหลังเจดีย์ประธานมีเจดีย์รายที่มีลักษณะเด่นก็คือ ฐานเจดีย์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยอดเป็นทรงกลม ภายในเจดีย์มีซุ้มโถงเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปูนปั้น ประทับยืน และมีภาพจิตรกรรมใช้สีแบบเอกรงค์ เป็นภาพอดีตของพระพุทธเจ้าและเหล่าเทวดา กษัตริย์ที่มาแวดล้อมถวายดอกไม้ ส่วนซุ้มจรนำด้านหลังของเรือนธาตุจะทำเป็นพระพุทธรูปนาคปรกอย่างสวยงามค่ะ วัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นภายหลังโดยราษฎรในท้องถิ่น เนื่องจากพบเจดีย์จำนวนมากหลายแถวภายในวัดและสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิของพระราชวงศ์สุโขทัยค่ะ วัดที่ได้เข้าเยี่ยมชมถัดมาก็คือ วัดนางพญาค่ะ วัดนางพญาตั้งอยู่ใกล้กับกำแพงเมืองด้านทิศใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ โบราณสถานที่สำคัญประกอบไปด้วย เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงกลมตั้งอยู่บนฐานประทักษิณที่ชั้นมาลัยเถาก่อซุ้ม ยื่นออกมาทั้งสี่ทิศค่ะ ซุ้มด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นจนถึงภายในโถงเจดีย์ตรงกลางโถงมีแกนเจดีย์ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น วิหารก่อด้วยศิลาแลง มีมุกด้านหน้าและมุกหลังค่ะ ผนังวิหารเจาะช่องแสง ผนังด้านทิศใต้ยังมีลวดลายปูนปั้นที่สวยงาม ลวดลายปูนปั้นที่วัดนางพญามีลักษณะเด่นก็คือ ลวดลายปูนปั้นนั้นทำเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งวานรกำลังวิ่ง แต่ถูกทำลายไปบางส่วนค่ะ นอกจากนี้ยังทำเป็นรูปลวดลายพันพฤกษาและรูปเทพพนม ซึ่งเป็นฝีมือชั้นครู รูปแบบศิลปะอยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปพาเที่ยวชม อุทยานประวัติศาสตร์ ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับสาระและประโยชน์ในการเข้าชมคลิปนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดแชร์ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจกันอย่างดีเสมอมานะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำกันเข้ามาได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ